せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่สิบเจ็ด ท่านอ๋องลำพังแค่วาจาของสาวใช้ฝ่ายเดียวก็จะลงมือกับสตรีที่ไม่มีแม้แต่แรงจะมัดไก่แล้วไม่คิดว่ามันอยุติธรรมไปหน่อยหรือเกรงว่าคงไม่อาจปล่อยให้เกิดเรื่องไร้สาระเช่นนี้ใต้พระบาทโอรสสวรรค์ได้ถ้าล่วงรู้ไปถึงพระกันฝ่าบาทท่านอ๋องคงทราบผลที่ตามมากระมัง
เจียงหรวนซาที่ชมอยู่ด้านข้างด้วยสายตาเย็นชามาตลอดรอเวลาให้ท่านอ๋องลงมือทรมานคนชั่วพลันชะงักวาจาของเจียเหยียนจูเคาะระฆังเตือนภัยให้นางได้สติท่าทางที่ฮ่องเต้ปฏิบัติต่อเซินจี้ไปเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแม้คนนอกจะดูไม่ออกแต่เจียงหรวนซารู้สถานการณ์วงในดีแม้ฮ่องเต้ไม่คิดเอาชีวิตเซินจี้ไปแต่ก็หาเรื่องเขาเป็นประจำนับนับดูเขาก็ไม่ได้หาเรื่องยุ่งยากให้เซินจี้ไปมาสักพักแล้วนั่นเพราะเซินจี้ไปถูกลอบสังหารในคืนเทศกาลลอยโคมวารีพักนี้ปิดประตูไม่ก้าวออกจากจวนฮ่องเต้จึงไม่มีโอกาสถ้าหนนี้เซินจี้ไปสร้างหายนะให้คนสกุลเจียงแถมหนึ่งในนั้นยังเป็นบัณฑิตท่านฮาวาอีกด้วยยากจะเลี่ยงไม่ให้ฮ่องเต้ฉวยโอกาสเอาเรื่องนี้มาเป็นชนวนสร้างเรื่องวินยูชนแก้แค้นสิบปีไม่สายนางไม่อาจทำให้เซินจี้ไปตกกระไดพลอยโจรไปด้วยได้เจียงหรวนซาข่มกลั้นไว้เอ่ยว่า ท่านอ๋องบิดามารดามีบุญคุณให้กำเนิดอีกอย่างบิดาข้าอายุไม่น้อยแล้วยังไม่ทันพูดจบก็ถูกเจียงผิงเซิงแทรกกลางคัน
ใช่ใช่ใช่สาเอ๋อพูดถูกท่านอ๋องกระดูกแก่ๆของข้ารับไม่ไหวหรอกขอรับ
เจียงหรวนซาแอบกรอกตามองบนพูดต่อส่วนใต้เท้าเจีย เจียเหยียนจูตัวสั่น ถ้าข้าต้องกัดตอบสุนัขทุกตัวที่มากัดข้านั่นไม่เป็นการลดเกียรติของตัวเองหรอกหรือเจียงหรวนซาพูดยิ้มยิ้มถึงกับกล้าด่าเขาเป็นสุนัขเชียวหรือเจียเหยียนจูหน้าซีดขาวติดตรงระบายโทสะไม่ได้ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนใบไม้ที่กำลังจะปลิดปลิวในฤดูใบไม้ร่วงไม่มีผิดในดวงตาสีเทาของเซินจี้ไปผุดแววผิดหวังและดูแคลนขึ้นมากลอบกับรอยยิ้มเยาะเย้ยสนุกสนานตรงมุมปากทำให้เหมือนเขากำลังบอกว่า เจ้าขี้ขลาดขนาดนี้ ความสามารถอ่อนด้อยขนาดนี้เชียวหรือ อยากเป็นคนดีที่ใครๆก็รังแกได้ เข้าใจข้าผิดแล้ว ข้าก็ทำเพื่อท่านไม่ใช่หรือไร คนเหล่านี้นางจดจำไว้หมดแล้ว นางเป็นสตรีตัวเล็กๆคนหนึ่ง ใจคอเองก็คับแคบ ไม่พลาดตามเอาคืนเรียงคนแน่ ทว่ายังมีคนหนึ่งที่ต้องเอาคืนเดี๋ยวนี้ เจียงหร่วนซาเดินไปทางเจียงเมิ่งเซียงที่คุกเข่าอยู่บนพื้นแล้วกล่าว เจ้าลุกขึ้น เจ้าคิดจะทำอะไร เจียงเมิ่งเซียงเงยศีรษะด้วยท่าทางตื่นตระหนก นางเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ รีบมองไปทางเซินจี้ไป ท่านอ๋อง ท่านอ๋อง พระชายารังแกผู้น้อย ผู้น้อยเป็นเพียงสตรีอ่อนแอ ไม่มีแม้แต่แรงจะมัดไก่ ผู้น้อยก็แค่ แค่ปกป้องตัวเองเท่านั้นเจ้าค่ะ เจียงหร่วนซาจ้องเจียงเมิ่งเซียงเขม็ง ร้องไห้ดังดอกสาลี่ต้องฝน แบบนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสาวงามอ่อนแอบอบบางจริงๆ น่าเสียดายที่สมองใช้การไม่ค่อยดี จะใช้กลยุทธ์สาวงามกับเซินจี้ไปเนี่ยนะ โง่พอๆกับสกุลเจียงที่ยัดเยียดสาวงามเข้าจวนอ๋องเลย เซินจี้ไปมองไม่เห็นสักหน่อย เจียงหร่วนซารอบค้อนประหลับประเลือก พูดกับฉิวฉือว่า ไป มีโทสะระบายโทสะ มีแค้นระบายแค้น เซินจี้ไปที่อยู่ด้านข้างเลิกคิ้ว ราวกับแปลกใจอยู่บ้าง อะไรกัน ที่แท้ก็ไม่ได้เป็นคนดี แบบที่เขาจินตนาการดอกหรือ แม้ฉิวฉือจะเป็นสาวใช้ตัวเล็กๆ ทว่าโตจนป่านนี้ เพิ่งเคยโดนตบเป็นครั้งแรก นางร้องไห้จนตาบวมไปหมด ได้ยินพระชายาบอกว่าจะออกหน้าแทนนาง ก็ก้าวไปหาเจียงเมิ่งเซียงทันที ชูมือขึ้นสูง เจียงเมิ่งเซียง เป็นตัวละครที่จะยอมซีโรราบแต่โดยดีที่ไหนกัน ถลึงตาด้วยใบหน้าบิดเบี้ยว เอ่ยยังดุดันว่า เจ้ากล้าแตะข้าสักครั้งดูสิ นำหน้าอย่างเจ้านะหรือ คิดจะมาตบข้า พูดจบก็หันไปร้องไห้ใส่เซินจี้ไป ท่านอ๋องเจ้าคะ ทักษะเปลี่ยนสีหน้าเช่นนี้ ทำให้เจียงหร่วนซาเป็นเบื้อใบ้ นี่ไม่กลัวทำลายภาพลักษณ์คนงามอ่อนแอบอบบางของตัวเองหรือไร นางกังวลเสียเปล่าจริงๆ สตรีผู้นี้ทำภาพลักษณ์ตัวเองพังทลายอยู่ตลอดเวลา นับตั้งแต่นางก้าวเข้าประตูจวนแล้วด้วยซ้ำ โชคดีเสียนี่กระไร ที่มีคนยอมเชื่อว่าเจ้าของร่างเดิมกดขี่ข่มเหงรังแกชาวบ้านจริงๆ เฮ้อ พูดถึงท้ายที่สุดแล้ว นี่ก็ยังเป็นโลกที่มองแค่หน้าตาสินะ หน้าตาอัปลักษณ์เป็นบาปที่ติดตัวมาแต่กำเนิด ฉิวฉือถูกเจียงเมิ่งเซียงตะคอกใส่ จนตกใจลดมือลง นางไม่เคยตบใครมาก่อนเลย แม้จะโกรธ แต่ขณะนั้นก็ยังฟาดมือไม่ลง นางทั้งโกรธทั้งอาย รู้สึกว่าตนทำให้ความหวังดีของพระชายาต้องเสียเปล่า ฉิวฉือหันไกล พูดด้วยความกระอักกระอ่วน พระชายา ข้า เจียงเมิ่งเซียงเชิดคาง ด้วยความลำพอง สายตาที่มองเจียงหรวนซา แฝงแววท้าทายยั่วยุ เจียงหรวนซาเดินเข้าไป ตบหลังมือฉิวฉือก่อนพูด ไม่เป็นไร ตบคนครั้งแรก ต้องมีความกล้า แล้วก็ทักษะหน่อย มา ข้าจะแสดงให้เจ้าดูเป็นตัวอย่าง ฉิวฉือได้แต่สงสัย ทุกคนยังไม่ทันตั้งสติ ก็ได้ยินเสียงเพี้ยกังวาน ใบหน้าซีกซ้ายของเจียงเมิ่งเซียง มีรอยแดงเพิ่มขึ้นมาหนึ่งรอย ทว่าเจียงหรวนซา แค่สะบัดมือตัวเองเบาๆ แล้วพูดว่า เข้าใจหรือยัง ฉิวฉือไม่มีคำใดจะกล่าว อ้อ ยังไม่เข้าใจสินะ ไม่เป็นไร ข้าสาธิตให้ดูอีกที เจียงหรวนซาพูด เจ้า เจียงเมิ่งเซียงบันดาลโทสะ ยังไม่ทันขาดคำ ก็ได้ยินเสียงเพี้ยเพี้ยดังขึ้นอีกสองที เจียงหรวนซาใช้มือซ้ายขวา ตบหน้าเจียงเมิ่งเซียงทั้งสองฝั่งข้างละหน พระชายา ฉิวฉือตกตะลึงอึ้งงัน ท่าทางการตบคนของพระชายาของนางช่าง องอาจผ่าเผยเกินไปแล้วกระมัง เจียงหรวนซายิ้มตาหยี ปัดปัดมือพลางกล่าว ทุกคนต่างรู้ว่าข้าเป็นคนเลว แค่โมโหก็ต้องหาทางแก้แค้น กล้าล่วงเกินข้า ข้าจะเอาคืนเป็นเท่าตัว นางพูดไปพลาง กวาดสายตามองบนร่างทุกคนไปพลาง คนส่วนใหญ่ก้มหน้าตัวสั่นงึกงึก เจียงหรวนซาหันกลับมามองเจียงเมิ่งเซียง ร้องอ๊ะออกมา บอกว่าจะเอาคืนเป็นเท่าตัวนี่นา ข้าจะตบแค่สามทีได้อย่างไร ขอโทษ ข้าไม่ได้รับการศึกษาอะไร คิดเลขไม่เป็น ประโยคนี้ ด่าพ่วงเจียงผิงเซิงเข้าไปด้วย ใบหน้าแก่ๆของเจียงผิงเซิงกระตุก รีบพูดว่า
อบรมสั่งสอนบุตรไม่ดี เป็นความผิดบิดา เป็นความผิดบิดา
ตั้งแต่น้อยคุ้มใหญ่ เจียงเมิ่งเซียงไม่เคยถูกคนตบมาก่อนเลย คราวนี้ตะลึงค้างไปเรียบร้อย อยากลงมือสวนก็ตอบโต้ไม่ได้ โทสะไม่คลายลงเลยแม้แต่นิดเดียว โถมใส่อกหลิวหรูอี้ แล้วร่ำไห้ไม่หยุด หลิวหรูอี้ปลอบเจียงเมิ่งเซียง ตอนช้อนตามอง สามารถมองเห็นความเกลียดชัง ริษยา และความโหดร้ายได้รางๆจากดวงตานางเจียงหลินซีที่อยู่อีกด้าน มองด้วยสายตาเย็นชา ไม่ได้เข้ามาปลอบใจ เดินกลับไปยืนข้างเจียงหรวนซา พูดเสียงเบาว่า
พี่หญิง ทั้งหมดเป็นเพราะข้าไม่เอาไหน ปกป้องท่านไม่ได้
เจียงหรวนซาตบมือน้องชายเบาๆ เป็นเชิงให้เขาอย่าโทษตัวเอง พี่หญิงรู้ว่าเจ้าพยายามสุดความสามารถแล้ว พี่หญิงดีใจมากเลย เจียงหลินซีลอบมองจิ้งอันอ๋อง ที่เขาเล่าลือว่างามจนน่าตะลึงผู้นั้นแวบหนึ่ง หัวถนนท้ายตรอก ล้วนลือกันให้ทั่วว่า พี่หญิงของเขาใช้ชีวิตอย่างลำเค็ญ แต่วันนี้ดูแล้ว จิ้งอ๋องก็รักใคร่ถนอมคนอยู่เหมือนกัน เขายินดีแทนเจียงหร่วนซาจากใจในเมื่อเจ้าทุกข์ใคร่จะจัดการเอง เซินจี้ไปก็ไม่อยากบีบบังคับ ให้เจียงหร่วนซาแก้แค้น เขาโบกมือ พูดเสียงเรียบ
ทุกคนลุกขึ้นเถอะ
งานเลี้ยงดำเนินต่อไปอย่างติดติดขัดขัด เจียงผิงเซิงคารวะสุราให้เซินจี้ไปไม่หยุด เซินจี้ไปไม่สนใจ แต่เขากลับมอมสุราตัวเองจนเกือบเมาแล้ว เจียงเมิ่งเซียงถูกหลิวหรูอี้พากลับเรือนหลัง ไม่โผล่ออกมาอีกเลย เจียเหยียนจูเห็นคนในดวงใจได้รับความอัปยศ ความจริงก็โกรธมาก ตอนเลิกงานเลี้ยง เขาอาศัยฤทธิ์สุรา ก้าวขึ้นหน้าไปทำความเคารพ
เฮ้อ ท่านอ๋องนี่ได้ยินชื่อเสียงไม่สู้พบพานตัวจริงดังคาด ลงมือฉับไวคาดไม่ถึงดีแท้ เพียงแต่ตามใจให้สตรีเรือนหลังลงมือโหดเหี้ยมเช่นนี้ เกรงว่าจะเป็นการหยามเกียรติท่านอ๋อง ลงมือโหดเหี้ยม
เซินจี้ไปยกมุมปากวาดเป็นรอยยิ้ม กลีบปากบางโค้งขึ้นเป็นองศาหน้ามอง น้ำเสียงกลับเย็นชา
แม้เปิ่นหวางจะไร้อำนาจ แต่จัดการสตรีหยาบคายที่ไม่เคารพพระชายาคนเดียว ยังง่ายดายดุจพลิกฝ่ามือ
เขาหันไปทางที่เจียเหยียนจูอยู่ พูดเหมือนล้อเล่นว่า
หากต้องการจะให้บัณฑิตท่านฮาวาสักคนเสียตำแหน่งขุนนางเอง ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ท่านอ๋อง
แก้มเจียเหยียนจูสั่นกระตุก พูดด้วยท่าทางเหลือเชื่อ
อืม
เซินจี้ไปไม่ใส่ใจเขา หันกายกระทันหันไปพูดกับเจียงหรวนซา ที่ทำตัวเป็นมนุษย์ล่องหนมาตลอดว่า
พระชายา เจ้ารู้สึกหรือไม่ว่า ชื่อของใต้เท้าเจียพิเศษมาก
เจียงหรวนซาไม่มีคำใดกล่าว คงไม่ได้เป็นแบบที่นางคิดหรอกใช่ไหม ไม่มีทาง เซินจี้ไปไม่ใช่คนแบบนั้น ตอนที่นางกำลังคิดเช่นนี้ เซินจี้ไปก็เอื้อนเอ่ยเนิบนาบ
เจียเหยียนจู โถ ใต้เท้าเจียต้องไม่ได้รับความรักจากบิดามารดาเป็นแน่ พวกเขาถึงตั้งชื่อเช่นนี้ให้ มีหน้าเล่า แม้แต่คนก็ยังมองไม่ชัด
เจียเหยียนจูนิ่งงันไป เจียงหร่วนซาไร้คำใดจะกล่าว จริงด้วย ผู้ชายกัดกันขึ้นมา ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผู้หญิงแล้ว เจียงหร่วนซายิ้มบางๆ ปอลอ เจียเหยียนจู แปลว่าลูกตาปลอม เจียงหร่วนซาไม่ได้จากไปทันที หลังงานเลี้ยงเลิก นางอยากพูดคุยกับเจียงหลินซีอีกหน่อย เพื่อทำความเข้าใจชีวิตสมัยก่อนของเจ้าของร่างเดิม นางบอกเซินจี้ไป จากนั้นก็ไปตามหาเจียงหลินซีที่เรือนหลังตามลำพัง เด็กหนุ่มคนนี้เป็นคนดี ไม่คล้อยตามคนชั่ว แยกแยะถูกผิดชัดเจน เจียงหร่วนซารู้สึกว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ ขอแค่นางถาม เจียงหลินซีจะต้องบอกนางแน่นอน วันนี้ฉิวฉือโดนตบ อารมณ์ดิ่งมาตลอด เจียงหร่วนซาให้ชุนหัวอยู่เป็นเพื่อนนาง แล้วไปเรือนหลังตามลำพัง ตอนแรกเซินจี้ไปจะให้เซินเฟิงมาเป็นเพื่อน เจียงหร่วนซากลับปฏิเสธ มีคนอื่นอยู่ เจียงหลินซีอาจพูดไม่ออกก็ได้ ไม่ต้องพูดถึงเซินเฟิงที่ติดตามเซินจี้ไปมานาน จึงมีท่าทางคนนอกห้ามมาใกล้ข้าเหมือนเหมือนกัน อีกอย่างหากเซินจี้ไปช่วยออกหน้าแทนนางต่อหน้าคนมากมาย ต่อให้สกุลเจียงมีความกล้ามากกว่านี้อีกเท่าใด ก็ไม่กล้ามาลงมือกับนางแล้ว เจียงหร่วนซาไปถึงเรือนหลัง ก็พบว่าตนไม่คุ้นเคยกับที่นี่เลยสักนิด นางไม่รู้ว่าเจียงหลินซีอยู่ที่ไหน เลยได้แต่เดินสเปะสปะไปทั่ว เหล่าบ่าวรับใช้กำลังเก็บกวาดสิ่งของ และส่งแขกอยู่ที่เรือนส่วนหน้า ในเรือนส่วนหลังนี้ไม่เห็นแม้แต่เงาผีสักตน ขณะกำลังกังวลก็ได้ยินเสียงแหลมบาดหูดังขึ้น คนอัปลักษณ์ เจ้ามาทำอันใดที่นี่ เจียงหร่วนซาหันกลับไป ก็เห็นเจียงเมิ่งเซียงเดินอาดอาดเข้ามาหานาง นางพลันปวดหัวจี๊ด ตอนนี้นางมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ ไม่อยากรับมือกับสตรีที่เปลี่ยนสีหน้าท่าทางสม่ำเสมอ พอๆกับการหายใจคนนี้เลย นางแซงทำเป็นมองไม่เห็นอย่างสุขุมสุดๆ หันหน้าจะเดินไปทางอื่น พอเห็นว่าสตรีผู้นั้นแซงทำเป็นไม่เห็นตน เจียงเมิ่งเซียงก็โกรธจนแทบกระอักเลือด เจ้าหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ เจียงเมิ่งเซียงเร่งฝีเท้า เดินมาหยุดข้างกายเจียงหร่วนซา ท่าทางเหมือนแม่ไก่ตัวหนึ่งที่อยู่ในสภาพพร้อมตามจิกคนอื่น น่าเสียดายที่ใบหน้าของนางยามนี้บวมเหมือนหัวหมูก็ไม่ปาน ไม่สง่างามเลยสักนิด ติดจะหน้าขันหน่อยๆด้วย เจียงหร่วนซากลั้นไม่ไหว ต้องเบือนหน้าไปหัวเราะทางอื่น นางไม่ใช่คนที่รักหยกถนอมบุปผา แล้วก็ไม่ได้มีหัวใจที่กว้างพอ จะไปอดทนกับคนเลวเหล่านั้น สิ่งที่นางเชื่อมาตลอดคือ ใช้ความดีตอบแทนคนดี ใช้ความชั่วลงโทษคนชั่ว การตบหน้าสามทีนั่น เจียงเมิ่งเซียงสมควรโดนแล้ว ตอนตบลงไป นางไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย ไม่ออมแรงเลยสักนิด ตอนนี้ใบหน้าสองซีกของเจียงเมิ่งเซียงบวมปูด ปราศจากท่าทางน่ารักน่าเอ็นดูอีกแล้ว เจียงเมิ่งเซียงเห็นเจียงหรวนซาหัวเราะออกมา ชั่วขณะนั้นพลันโกรธจนตัวสั่น ตัวอัปลักษณ์ เจ้าก็แค่ทนเห็นข้าสวยกว่าเจ้าไม่ได้เท่านั้น เจ้าอย่าคิดนะ ว่าชนะข้าหนนี้แล้วจะชนะข้าตลอดไป ข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ ไม่รอให้เจียงหรวนซาตอบกลับ เจียงเมิ่งเซียงพลันเซถลามาเบื้องหน้า น้ำเสียงเจือความชั่วร้าย พวกเราสามารถทำลายใบหน้าเจ้าได้ ก็สามารถลากเจ้าลงมาจากตำแหน่งพระชายาอ่องได้ ให้เจ้าร่วงหล่นจนร่างกายกระดูกแหลกเป็นผุยผง เจียงหรวนซาพลันตื่นตระหนก อดหันไปมองทางเจียงเมิ่งเซียงไม่ได้ หัวใจเต้นโครมคราม ทำลายใบหน้านางหรือ ไปเอาคำพูดนี้มาจากไหน หรือว่าเครื่องหน้านางไม่ได้บิดเบี้ยวเฉกเช่นนี้มาแต่เกิด นี่มันความลับยิ่งใหญ่ จนสวรรค์สั่นสะเทือนอันใดกันนี่ เจียงเมิ่งเซียงเห็นเจียงหรวนซาตกตะลึง เพราะคำพูดตัวเองก็อดหัวเราะด้วยความลำพองไม่ได้ เจ้าเป็นบุตรีภรรยาเอกของสกุลเจียงแล้วอย่างไรเล่า ท่านพ่อรักข้ากับซีเอ๋อมาตลอด ตั้งแต่เล็กจนโต เจ้าเป็นได้แค่หินรองใต้เท้าให้ข้าเหยียบ ข้าตีเจ้า ด่าทอเจ้า เจ้าก็ต้องรับไว้ อยากร้องไห้ก็ไม่มีที่ให้ร้อง ภายหน้าก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน สายตาเจียงเมิ่งเซียง เต็มไปด้วยความอาฆาตชิงชัง ราวกับผีร้ายปีนป่ายขึ้นมาจากขุมนรก เจียงหรวนซาที่คิดว่าตนเป็นคนแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ แต่พออยู่ใต้สายตาเช่นนี้ ก็ยังอดสั่นสะท้านไม่ได้ ในหูมีเพียงคำพูดของเจียงเมิ่งเซียง ทำลายใบหน้าเจ้าแล้ว ทำลายใบหน้าเจ้าแล้ว นางยกมือขึ้น สัมผัสใบหน้าตนโดยไม่รู้ตัว นับตั้งแต่กอดเซินจี้ไปในครั้งนั้น รอยด่างดำกับไฝบนใบหน้านางก็หายไปแล้ว เพื่อไม่ให้ดึงดูดสายตาผู้อื่น นางจึงใช้เครื่องประทินโฉมมาวาดรอยด่างดำกับไฝบนหน้า เพื่อตบตาผู้อื่น ดังนั้นวันนี้ตอนเจียงเมิ่งเซียงเปิดผ้าคลุมหน้านาง จึงเห็นดวงหน้าสุดอัปลักษณ์ของนางดังเดิม เจียงเมิ่งเซียงกล่าว อะไรกัน เท่านี้ก็ตกใจจนพูดไม่ออกแล้ว เมื่อกี้เจ้ายังแซงวางท่าอวดบารมีอยู่เลยไม่ใช่หรือ เจียงหร่วนซาหัวใจเต้นไม่เป็นซ้ำ นางแค่อยากเปลี่ยนแปลงหน้าตา เปลี่ยนแปลงโชคชะตาให้ดีๆเท่านั้น แต่ตอนนี้สิ่งที่นางต้องรู้คือ ความอัปลักษณ์ของเจ้าของร่างเดิม เป็นเพราะมีคนตั้งใจทำร้าย เกิดจากความตั้งใจ เจียงเมิ่งเซียงเห็นนางไม่พูดอะไรเลย ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็อดเบิกบานสำราญใจไม่ได้ นางพูดอย่างโอหัง เจ้าดูสิ ยาพิษที่ท่านแม่ข้าหามาร้ายกาจจริงๆเลย ว่าหรือไม่ เอาใส่ลงในอาหารเจ้าทุกวัน วันละเล็กวันละน้อย เจ้ากินเข้าไปหนึ่งมื้อ ก็จะน่าเกลียดขึ้นหนึ่งส่วน ไม่ถึงสองปี ใบหน้าอ่อนหวานสะครานโฉม ที่ทุกคนต่างเอ่ยชมของเจ้า ก็ถูกทำลายจนกลายเป็นเช่นนี้ไปแล้ว นางขยับเข้ามาใกล้อีกก้าว แนบชิดข้างกายเจียงหร่วนซาแล้วเอื้อนเอ่ย แต่ว่าทุกคนล้วนคิดว่าเจ้าแค่ยิ่งโตยิ่งอัปลักษณ์ ไม่มีใครสงสัยพวกเราเลย น่าตะลึงมากใช่หรือไม่ เจียงหร่วนซาเงยหน้ามองนาง ความรู้สึกมากมายวุ่นวายอยู่ในใจ คำพูดหมื่นพันล้วนไม่อาจบรรยายความรู้สึกของนางได้ ยามนี้นางเพียงอยากชักดาบออกมาเท่านั้น นางไม่ใช่เจ้าของร่างเดิม แต่นาทีนี้กลับมีความรู้สึกร่วมขึ้นมา ความโกรธราวกับพวยพุ่งออกมาจากในกาย พุ่งสูงปกคลุมทั่วฟ้าดิน แทบจะกลืนกินนางจนมิด เจียงเมิ่งเซียงกัดริมฝีปาก ท่าทางอ่อนหวานน่ารัก บิดผ้าเช็ดหน้าในมือพลางพูด ท่านแม่ข้ามักบอกให้ข้าเก็บความลับ แต่ว่าต่อให้ข้าบอกความจริงกับเจ้า เจ้าเองก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้อยู่ดี พวกเจ้าทำได้อย่างไร หลายปีมานี้ข้าจับสังเกตไม่ได้เลย เจียงหร่วนซามองนางด้วยสายตาเย็นชา คนผู้หนึ่งถูกวางยาพิษมาหลายปี ทำไมนอกจากหน้าเกลียดขึ้นแล้ว ก็ไม่มีอาการป่วยอย่างอื่นเลย ทำไมจะไม่ได้ ยาพิษที่พวกเราซื้อมา ราคาสูงมาก ไร้สีไร้รส ทำเพียงแค่ทำลายใบหน้าเจ้าเท่านั้น ไม่ได้ร้ายแรงถึงชีวิตเจ้า ต่อให้หมอเทวดากลับชาติมาเกิด ก็ไม่มีทางตรวจพบแน่ เจียงเมิ่งเสียงพูดด้วยความลำพอง มือที่วางอยู่ข้างลำตัวเจียงหร่วนซาสั่นเทา ทั้งที่เป็นแค่แม่นางน้อยคนหนึ่งเท่านั้น จิตใจกับอำมหิตเยี่ยงนี้ ช่างทำให้คนเปิดหูเปิดตาเสียจริง นางเลิกเปลือกตาขึ้น จ้องเจียงเมิ่งเสียงเขม็ง ทันใดนั้นพลันหัวเราะออกมา เมื่อกี้ข้าเพิ่งบอกว่าข้าเป็นคนที่หาเรื่องผู้อื่นได้ ขอแค่อีกฝ่ายขัดหูขัดตา เจียงเมิ่งเซียงพลันตื่นตระหนกเล็กน้อยกับสายตาของนาง แต่ไม่นานก็สงบสติได้ ฮึ เจ้าคิดว่าจะจัดการข้าอย่างไรล่ะ ก็แค่พระชายาอ๋องเท่านั้นไม่ใช่หรือ ข้าขอบอกเจ้าไว้ ในพิธีคัดเลือกนางสนมของฮ่องเต้ครั้งนี้ ข้าจะเข้าร่วมด้วย คนผู้นี้เข้าใจอะไรผิดเกี่ยวกับสายตาของฮ่องเต้หรือเปล่า แม้เจียงเมิ่งเซียงจะมีรูปโฉมน่ารักพริ้มเพรา แต่ก็ดูอ่อนหวานบอบบางเป็นพิเศษ ยามมีนางคอยขับเน้นความโดดเด่นให้เท่านั้น หากไปอยู่ในวังหลังก็ไม่ได้งามอะไรขนาดนั้น อีกอย่างนางจำได้ว่าสาวงามสามพันนางในวังหลังฮ่องเต้ไม่มีคนแบบเจียงเมิ่งเซียง ถ้ามีในฐานะที่เป็นน้องสาวของตัวร้ายอย่างนาง ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องมีเขียนถึงบ้าง หรือก็คือคุณหนูผู้เย่อหยิ่งจองหองคนนี้ไม่ได้ถูกเลือกแต่แรกนั่นเอง ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ